ถ้าร่วมรักที่ไม่ใช้เตียงเป็นสังเวียนรักนะเราจะใช้การยืนนะ ด็อกกี้ท่ายืนเป็นยังไงนะคะ ฝ่ายหญิงก็ยืนนะคะหันหน้านะ หันหน้าไปทางไหนก็ได้นะคะ แล้วฝ่ายชายมายืนซ้อนหลังนะคะตำแหน่งนะตรงนั้นนะ ตำแหน่งน้องชายให้มันตรงเป้านะคะ ฝ่ายหญิงนะคะยืน โน้มตัวลงไป เอามือจับเข่าในช่วงแรกนะ เพื่อให้ฝ่ายชายสอดใส่น้องชายจากด้านหลัง ให้เข้าไปให้สุดก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ฝ่ายชายนะคะ จับแขนฝ่ายหญิงนะ ไพ่ไปข้างหลัง จับตรึงไว้เพื่อไม่ให้ฝ่ายหญิงเสียหลักนะคะ ทีนี้การเข้าจังหวะก็จะถนัดแล้วก็ฝ่ายหญิงนะคะก็จะมีความสุขด้วยเพราะว่านะคะส่วนปลายของน้องชายนะคะเข้าไปสัมผัสจุด G-spot ด้านในของฝ่ายหญิง ได้ง่ายนั่นเองนะคะถนัดง่ายและทำได้นาน การมีกิจกรรมนะคะอย่าไปเน้นมีบนเตียงให้เราเปลี่ยนโพสิชันเปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะคะ เพื่อความสุขนะคะ